แหลงสะคิด สะกิดข่าว
คอรมอมีมติเห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนจ้า สวัสดีจ้าช่วงนี้ต้องรอโอ้ยกันเลยทีเดียวค่าไฟก็ขึ้นค่าแก๊สก็ขึ้นค่าน้ำมันก็แพงขึ้นเรื่องนี้เนี่ยนะกระทรวงพลังงานเขาก็ได้เสนอเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อภาระค่าครองชีพและก็ช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องผ่านสามมาตรการประกอบด้วยการตรึงราคาน้ำมันดีเซลก๊าซหุงต้ม แอล พี จี และช่วยลดค่าไฟกลุ่มเปราะบางเพราะมีการเตรียมปรับโครงสร้างราคาพลังงานครั้งใหญ่ในปีนี้สามมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนในนามีอะไรมั่งฟังให้ดีจ้าอย่างแรกเขาจะตึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกินสามสิบสามบาทต่อลิตรระยะเวลาดำเนินการนี่นะเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเมษายนมาจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตรึงราคาขายปลีก แอล พี จี หรือว่าแก๊สเนี่ยนะเทระดับสี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อทั้งขนาดสิบห้ากิโลกรัมระยะเวลาเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่วนสุดท้ายก็เป็นการลดค่าไฟที่สิบเก้าบาทห้าสตางค์จากสี่บาทสิบแปดสตางค์เป็นสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ต่อหน่วยให้กับคนในพักอาศัยอยู่บ้านและก็ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนระยะเวลาดำเนินการนะเขาเริ่มตั้งแต่สี่เดือนโดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้จ้า ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้บอกว่าปัจจุบันเนี่ยราคาพลังงานเกือบทุกชนิดเลยมันมีความผันผวนในระดับสูงเกิดจากปัจจัยภายนอกซึ่งกระทรวงพลังงานเขาก็ได้พยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการลดภาระค่าใช้จ่ายซึ่งในส่วนของน้ำมันรัฐบาลเขาก็ได้กำหนดเพดานไว้ที่สามสิบสามบาทต่อลิตรเนื่องจากว่าสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเทใช้อุดหนุนในนาติดลบว่าเส้นล้านบาทแล้วหากไม่อุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลที่แท้จริงก็จะโยที่สามสิบสี่บาทถึงสามสิบห้าบาทต่อลิตรแล้วก็อาจจะมีการปรับเพดานหากราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นทางนี้เนี่ยนะสามมาตรการที่เขาได้เสนอเข้าคณะรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือในระยะสั้นเท่านั้นตามหลักเกณฑ์และก็กฎหมายที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วก็เตรียมที่จะมีการรื้อระบบราคาพลังงานไหมก็คาดว่าจะยกร่างกฎหมายไหมซึ่งจะสามารถดำเนินการภายในปีนี้คนไทยเราเนี่ยนะก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงราคาพลังงานที่มีความยุติธรรมแล้วก็มีการสะท้อนถึงต้นทุนที่แท้จริงแล้วก็จะเป็นการปรับรูปแบบพลังงานของประเทศไทยเทจะมีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตนั่นแหละจ้าไอ้ยะน้องเศร้าหน่อยเห็นด้วยนะกับมาตรการนี้เพราะว่ามันจะสามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับพี่น้องประชาชนนั่นแหละจ้าบ๊ายบาย